ตั๋วนี้เป๋นตั๋วแม่ อ่ะ วิธีก๋านจับนะครับ จับกบนะครับ คือใจ๊หัวแม่มือกับนิ้วจี้
กับแอวมันดู
นะครับ ก็คือล็อกตรงบริเวณขาหลังนะครับ นะครับ ล็อกบริเวณขาหลังนะครับ บ่ใจ้ยักขี้ปุ๋มเปิ้นเลยนะ ถ้าจับขี้ปุ๋มปุ๊บ
จับแมวแอว
กบแม่มันก็จะฮ้อง เหมือนป้อว่า เลี้ยงกบเด็กเคยได้ยินกบแม่ฮ้องก่อนะครับ ถ้าเฮายักปุ๊บ กบแม่ฮ้องจะเป๋นจะใดนะครับ เอกลองยักตักกบ เดี๋ยวก่อนเนาะ เราได้ยิน เดี๋ยวนะ จะบอกกบแม่ฮ้องจะใดนะครับ อ่ะ ชู
นะ หัวจ้างคำ
เวลา
จะถ่ายรูปแล้วก็ ก็เลยถ่าย
เดี๋ยวตัวแม่
ก็เลยถ่ายรูปมือ
นะครับ จับกบนะครับ เวลาจับ บ่ดีจับจะนี่นะครับ กลับไปก่อนนะครับ น้อง บ่ดีจับจะนี่นะครับ ถ้าจับจะนี่ปุ๊บ เวลามันเหี่ยวครับ มันจะเหี่ยวมาหาน้อง น้องก็หันตั๋วไปทางอี้ครับ เวลาที่ไปหาเปิ้นเปิ้นนะครับ นะครับ เวลาจับมันจะนะครับ นะครับ เมื่อกี้นะครับ ปอนี่เป๋นตั๋วแม่เนาะ แม่นก่อครับ ว่าตั๋วผู้ก็ ตั๋วแม่นะครับ อันนั้นเป๋นตั๋วผู้นะครับ ถูกต้องนะครับ ก็คือเฮาบ่ดีสังเกตตี้ขนาดนะครับ บ่ดีดูตี้สีนะครับ คือดูตี้ตรงไหนครับ ดูตี้ก๋างมันนะครับ คือมันจะเห็นชัดช่วงฤดูผสมพันธุ์ คือตั้งแต่เดือนอะหยังเถิงเดือนอะหยังก็ ฤดูผสมพันธุ์ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงตุลาคมนะครับ คือถ้าหลังจากนั้นมันจ๋ำศีลนะครับ มันจะบ่หันนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ คือเฮาจะหันตั๋วผู้เมื่ออายุกี่เดือนก็ครับ ว่ามันมีถุงเสียงอยู่ปู๊นกลาง เมื่ออายุกี่เดือนครับ 5 เดือนนะครับ เก่งมากนะครับ
5 เดือน
5 เดือนนะครับ เสร็จแล้วเฮาควรเยียะจะใดครับ เมื่อหันตั๋วผู้ 5 เดือนละ ต้องแยกมันก็ครับ แยก จะเอาตั๋วผู้ไว้บ่อนึ่ง ตั๋วแม่ไว้บ่อนึ่งนะครับ แต่วันนี้แม่บ้านอยู่ตี้บ่อครับ อยู่ห้อง บ่อยู่ห้องนะครับ หลับเป๋นจะได้ผมบอก อยู่ห้อง บ่อยู่ห้อง ป้อห้อง
นะครับ
ก็คือผมบ่ได้ทะลึ่งนะครับ
ก็
ก็คือถ้าสมมุติเฮาแยกตั๋วผู้ไว้บ่อนึ่ง ตั๋วแม่ไว้บ่อนึ่ง เวลามันจับคู่เข้าผสมพันธุ์เนี่ยครับ ก็คือมันจะประสบผลสำเร็จนะครับ ถ้าสมมุติอยู่ด้วยกั๋นมันๆ โอกาสตี้เฮาจะบ่ได้ลูกกบมีสูงนะครับ เพราะว่าเขาเคยชินกั๋น มันชินกั๋น ผมบ่ได้ทะลึ่งนะ อันนี้คือหลักการความจริงนะครับ ก็คือกบบางครั้งมันเป๋นอะหยังก็ แมงเป๋นกำนะครับ บางตั๋วเขาเป๋นหยังก็
อีแอบ
เป๋นทั้งแอบ เป๋นทั้งหลายอย่างนะครับ ผมถึงใจ๊อัตราส่วนก็คือใจ๊ตั๋วผู้
น้ำเหียนะ
สาม ตั๋วแม่ หนึ่งตั๋วนะครับ เพราะว่าอะหยังครับ ถึงใจ๊ตั๋วผู้สามตั๋วแม่ นะครับ ก็คือเพื่อหื้อเขาเลือก บางครั้งเขาบ่ชอบคนนี้ เขาไปชอบอีกคนนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือเป๋นความจริงนะครับ แต่ว่าเทคนิค เดี๋ยวผมจะอธิบายหื้อฟังว่ามันเป๋นจะไดนะครับ พอสมัยมันก่าย ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป๋นตี้นี่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายเลยเนาะ เมื่อกี้เทคนิคก็คือบริหันเข้าตั๋วเนาะ เวลาฉี่ปุ๊บไปตางนี้เลยนะครับ อันนี้คือกบป้อแม่พันธุ์ มีอายุตั้งแต่กี่เดือนถึงกี่ปี๋ก็ครับ 12 เดือนถึง
4 ปี๋
4 ปี๋ เกิน 4 ปี๋ไปได้ก่อครับ
บ่ใค่ได้ค่ะ
บ่ได้ เนี่ยจะได้ครับ ถ้าบ่ได้ละ กับแกล้มเนาะ
จ๋ำได้
กับแกล้มนะครับ
ถอดกบ
ครับ ก็คือเวลาก๋านคัดเลือกนะครับ คัดเลือกกบเนี่ยครับ หื้อใจ๊สามนิ้ว สอดป้อพันธุ์ตี้ขาหน้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีก้อนสอดดึงเข้าดึงออกนะครับ ถ้าตั๋วไหนมันบ่กอด แสดงว่ามันเป๋นหยังก่อ เป๋นตุ๊ดเป๋นแหบนะครับ ถ้าตั๋วไหนกอดมือเฮา แสดงว่าเขาเป๋น
ตั๋วผู้
ชายแท้ ครับ จับกบได้นะ แต่บ่จับอย่างอื่นนะครับ นะครับ คือตั๋วแม่นะ ตั๋วแม่เวลาเช็คความพร้อมนะครับ อ่ะ น้องผมจับนะครับ ตั๋วแม่นะครับ สังเกตดูข้างลำตั๋วเขานะครับ เขาต้องลูบผ่อ ถ้ามันพร้อมนะครับ มันจะเหมือนกับกระดาษทราย เดี๋ยวจะหื้อน้องเขาเดินนะครับ มันจะเหมือนกับกระดาษทรายนะครับ นะครับ เสร็จแล้วจะมีตุ่มสีส้มขึ้นต๋ามข้างลำตั๋วเลย มันจะสากมือเลยครับ ถ้าตั๋วไหนบ่พร้อมปุ๊บ มันจะมื่น มื่นเหมือนตรงต๊องมันนะครับ อันนี้คือ
เทคนิคไง
ก๋านเทคนิคง่ายๆ นะครับ เทคนิคอย่างแรกคือง่ายๆ ก็คือ ถ้าเฮาจะเพาะเป๋นป้อแม่พันธุ์แต๊นะ ก็คือเหมือนตี้ผมอธิบายไป เฮาต้องซื้อมาจากสองตี้เนาะ ก็คือจากตี้อื่นมาสองชุดนะครับ เพื่อป้องกั๋นเลือดชิดกั๋นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เฮาก็ต้องลูบผ่อ ถ้ามื่นแสดงว่าใจ๊บ่ได้เตื้อ เฮาก็เลี้ยงไปกำนึ่ง
มันต้องจ๋า
นะครับ
มันต้องจ๋าเหมือนกั๋น
นะครับ ต้องจ๋า แล้วก็มีตุ่มมีออกสีส้มตวยนะครับ ส่วนตั๋วผู้นะครับ คือใจ๊สามนิ้วสอด เนี่ย กอดนะครับ กอดมือเฮาเลยเมื่อกี้เนาะ
มันพร้อม มันพร้อมผสมพันธุ์แล้วค่ะนี่
แต่มันปกติคือมันต้องอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าอยู่ที่เนี้ย
มันพร้อม
นี่นะครับ
มันพร้อมเลยตั๋วนี้
นะครับ คือเฮาสังเกตนะครับ ดูที่หนึ่งคือใต้คาง สอง อายุของมันนะครับ สามปุ๊บ ดูที่นิ้ว นิ้วชี้ของมัน นิ้วชี้ตรงนี้ครับ มันจะจ๋า นะครับ ตรงเนี้ยครับ เวลามันผสมพันธุ์กบอะ เมื่อกี้กบมันผสมด้านนอกด้านในครับก่อน
ข้างนอก
ด้านนอกเนาะ นะครับ เวลาผสมพันธุ์กบ น้องเป็นตัวแม่ อันนี้เป็นตัวผู้ น้องมากอดตรงนี้ครับ คือมันจะใจ๊ขาหน้าตรงเนี้ย กอดตรงตี้จ๋าๆ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเปิ้น มันจะฮ้องนะครับ ตัวผู้มันจะฮ้อง อะ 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 พร้อมกับจะรีดไข่ตัวแม่ออกมา เสร็จแล้วมันก็จะปล่อยน้ำเจื้อ การผสมพันธุ์กบมีกี่รูปแบบครับ มีกี่รูปแบบ กี้ผมอธิบายไปรอบนึงแล้วนะ การผสมพันธุ์กบมีกี่รูปแบบ น้องมีกี่รูปแบบครับ บ่ฮู้ การผสมพันธุ์กบมีอยู่สองรูปแบบ หนึ่ง การผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ ก็คือเอามาจับคู่กันนี่แหละ แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงอายุของกบด้วย จับเข้าคู่กัน อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ อัตราส่วนเท่าไหร่ 3 ต่อ 1 นะครับ เพื่อให้ตัวแม่เขาเลี้ยงนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือการใช้ฮอร์โมนกระตุ้นให้มีการปล่อยไข่และปล่อยน้ำเชื้อ อันนั้นคือป้องกันการที่ว่ามันบ่ปล่อยน้ำเชื้อนะครับ อ่ะ กอดกันเหมือนเดิมก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขาหน้าตัวเนี้ยเป็นอย่างผมเช็คใจ๊ 3 นิ้วสอดนะครับ เพราะว่ามันจะแยกขาหน้ารีดไข่ออกมาเสร็จก็ปล่อยน้ำเชื้อเข้านะครับ กบมันจะไข่ช่วงประมาณนี้ ผมอธิบายไปรอบแล้วนะ ตี 3 ถึงตี 5 และอีกช่วงหนึ่งคือประมาณ 8 โมงถึง 9 โมงนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปให้น้องเดินผ่อว่ามันซากแรกก่อนนะครับ อ่ะ นะครับ แล้วก็กอดได้ก่อน ลองไปทดลองดูนะครับ
อยากลอง
ลองผ่อนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ
อยากลอง
ตัวผู้เนี่ยมันบ่อันนั้นนะครับ ตัวผู้ต้องเช็ค ใช้สอดขาหน้าอย่างเดียว มันเริ่มอ่อนแรงแล้ว
ต้องนะครับ กอด กอด กอด
แต่น้องบ่ดีหันตู้มาหาเขานะ เวลาพี่ยื่นเขาก็ตีอย่างเดียวนะครับ เทคนิคง่ายๆ เนาะ
นี่มานี่สอด 3 นิ้วไง
นะครับ
ทำอย่างเข้าได้ อุ้ย
มันจะซักๆ นะครับ